เอาโสมแดงกับอะมิโนผสมไปได้ในคราวเดียวกันเลยนะครับนะราคาเท่ากันนะ ทั้งอะมิโนและโสมแดงนะ440 บาทนะครับ ทีนี้มาดูควิกนะสักนิดหนึ่งเนาะกับตัวแซงคิวนะสารจับใบนะเป็น ตัวสินค้านะที่เอาไว้ผสมกับโสมแดงนะทำให้เนาะโสมแดงอะมิโนนะ TKO ต่างๆเหล่านี้นะทำให้จับใบพืชได้แน่นขึ้นนะทำให้พืชดูดซึมนะเข้าไปทางใบได้ดีขึ้นเนาะเพราะว่าอย่างเอาสรรพคุณก่อนแล้วกันนะก็คือสารจับใบแซงคิวเนี่ยนะช่วยลดแรงตึงผิวสารต่างๆกระจายตัวนะได้ทั่วนะบริเวณใบพืชได้ดีขึ้นนะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมอาหารแล้วก็ช่วยนะการกระตุ้นการเจริญเติบโตนะของพืชแล้วก็ลดนะการใช้สารเคมีความหมายคือการสูญเสียจะน้อยลงนั่นแหละครับนะ1ขวดนะ150 ซีซีนะ3 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับนะแซงคิวเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าน้ำ1,000 ลิตรก็ใช้แซงคิวได้เลยนะครับ1ขวดนะต่อน้ำ1,000 ลิตรนะครับ ทีนี้มาดูควิกนะฝาขาว1ขวดนะราคา690 บาท1ขวดนะเข้มข้นนะครับผสมน้ำได้ถึง 2,000 ลิตรเลยทีเดียวนะครับ <coughs> โทษนะครับแล้วก็10 ซีซีนะต่อน้ำ20 ลิตรนะครับนะตามจอภาพได้เลยนะแล้วก็ ใช้คู่กับอะมิโนเนาะถ้าเกิดมาตรฐานเลยเนี่ยนะถ้าควิก1ขวดก็อะมิโน2ซองเพราะว่าอะมิโน1ซองเนี่ยจะผสมน้ำได้ 1,000 ลิตรถูกต้องไหมครับนะแต่ถ้าว่าลองใช้เริ่มต้นก่อน1ต่อ1ก่อนไม่เป็นไรนะอัตราการใช้นะครับเนาะอาจจะมากหรือ อย่าให้มันน้อยนะมากได้ไม่เป็นไรนะครับเนาะอาจจะนี้มาดูในส่วนของ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว 2 ทุ่มนะ5 นาทีเนาะทีนี้มาดูในเรื่องของไอ้ตรงนี้นิดนึงเนาะว่าโสมแดงเนี่ยนะครับนะก็คือในเรื่องของการใช้นะและผลลัพธ์นะได้อย่างไรบ้างเนาะนี่ที่เห็นเนี่ยนะครับที่ทำมานะโสมแดงผมก็ทำตลาดมา13 ปีตั้งแต่เริ่มเนาะผลิตโสมแดงออกมานะครับบริษัทพนาเน็ตเวิร์กก็คือ1นะที่เห็นเลยเนี่ยชัดเจนมากเลยลดต้นทุนนะอะไรบ้างคือเรื่องปุ๋ยนะลดการใช้ปุ๋ยลดลงนะครับแล้วก็2ลดการใช้สารเคมีนะถ้าเกิดว่าใช้โสมแดงไปแล้วนะถ้าพี่น้องเกษตรกรหรือว่าสมาชิกที่ลุยตลาดจะสังเกตได้ว่าใบพืชจะแข็งแรงนะแล้วก็แมลงกัดกินยากแล้วก็ลดการเป็นโรคนะไม่ว่าจะในเรื่องของอะไรโรคพืชนะไม่ว่าจะเป็นโรคราน้ำค้างโรคอะไรต่างๆเหล่านี้นะทีนี้เนี่ยเวลาพืชนะแมลงไม่กวนนะแล้วก็ไม่เป็นโรคก็ลดการใช้สารเคมีแล้วก็ยังลดต้นทุนในเรื่องของอะไรอีกค่าจ้างแรงงานเนาะไม่ต้องจ้างแล้วทีนี้ครับเพราะว่าเราไม่ต้องฉีดใช่ไหมครับประหยัดไปนะทีนี้ข้อที่2สะดวกในการใช้เพราะว่าโสมแดงเนี่ยผสมกับนะสารเคมีตัวอื่นได้เลยนะครับนะยกเว้นเจ้า TKO OKD ตัวเดียวนะว่าจุลินทรีย์ชีวภาพตัวนี้นะผสมกับเคมีไม่ได้เพราะว่ามัน เป็นเชื้อบิวเรียเนาะเวลาผสมไปปั๊บจะทำให้เชื้อตายนั่นก็ไม่มีประโยชน์ในการฉีดพ่นนะครับยกเว้นตัวนี้ตัวเดียวนะนอกนั้นผสมได้เลย 3นะปลอดภัยต่อผู้ใช้และก็สิ่งแวดล้อมแล้วก็ผู้บริโภคนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีสารเคมีตกค้างนะปลอดภัยทั้งกินและคนใช้แล้วก็ ข้อ4นะเพิ่มรายได้เพิ่มรายได้จากไหนบ้างอันดับแรกแน่ๆคือผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้นนะอย่างชัดเจนแน่นอนนะแล้วก็เพิ่มรายได้จากถ้าพี่น้องเกษตรกรนะเป็นสมาชิกแล้วก็มีการแนะนำต่อบอกต่อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะด้านสมุนไพรหรือว่าหนอโสมแดง ก็ตามก็ยังมีได้ตามแผงการตลาดด้วยนะครับถ้าท่านที่เข้ามาใหม่ๆก็ลองศึกษาสอบถามข้อมูลกันเพิ่มเติมได้นะครับนะอันนี้คือ4อย่างหลักๆนะที่การพี่น้องเกษตรกรใช้โสมแดงและได้ผลลัพธ์นะจากการใช้เนาะทีนี้เดี๋ยวมาดูโปรโมชั่นกันสักนิดนึงนะครับอาจจะหมดแล้วนะเวลานะไวจริงๆเลยนะครับขอดื่มน้ำแป๊บนึงครับ
บราซิลและอินเดียมีผู้ติดเชื้อมากที่สุดตามลำดับนะครับ ส่วนสถานการณ์ที่เวียดนามยังน่าเป็นห่วงครับเพราะผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เป็นรายที่ 6 แล้ว และในสัปดาห์เดียวมีผู้ป่วยใหม่พุ่งถึง 182 คน ล่าสุดทางการเวียดนามออก
ครับทีนี้ในส่วนของโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยต่อโปรมานะท่านทางบริษัทท่าน MD ท่านต่อโปรมาให้กับสมาชิกทั่วประเทศเลยนะครับนะตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 สิงหานี้นะมีด้วยกันทั้งหมด 5 เซตนะครับเอามาดูเซต A ก่อนเนาะเซต A ก็จะมีโสมแดง 6 ขวดอะมิโน 2 ซองนะเซต B ก็จะมีอะมิโนเนี่ย8 ซอง 2 เซตราคาเต็มเท่ากันนะครับนะเวลาสั่ง เลือกเซตดูด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะก็เซต2เซตนี้ราคาเต็ม 3,520 บาท ส่วนเซต C ก็จะมีอะมิโน 4 ซองควิกนะ2 ขวดนะเซต D ก็จะมีควิก 2 ขวดอะมิโน 2 ซองโสมแดง 2 ขวด 2 เซตนี้ราคาเต็มเท่ากันนะครับ 3,140 บาท ส่วนเซต G นะที่คุยไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็จะมีตัว TKO 5 ซองแซงคิวนะสารจับใบ 1 ขวดแล้วก็โสมแดง 1 ขวดนะแล้วก็อะมิโน 1 ซองเซต G เซตที่ 5 ราคาเต็ม 3,570 บาทนะครับ แต่ทุกเซต 5 เซตทั้งหมดนะจากราคา 3,000 กว่าเหลือเพียงแค่นะเซตละ 1,900 บาทถ้วนๆนะครับ นะเหลือเพียงแค่ 1,900 บาทถ้วนๆนะส่งไม่เกิน 3 วันนะถึงอย่างแน่นอนนะก็คือ เราซื้อ 1,900 บาทเนี่ยต่อเซตนะครับเลือกให้ดีนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางต้องโอนตังมาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าบริษัทจะเป็นการจัดส่งให้ท่านจะซื้อกับใครก็จัดส่ง ส่งอะไรล่ะเบอร์โทรที่อยู่นะมาให้กับสมาชิกคนนั้นและพร้อมโอนตังมาไม่ต้องกลัวนะว่าเงินท่านจะสูญหายไม่ต้องกลัวมั่นใจได้ครับเพราะเราทำเป็นอาชีพมั่นใจได้เลยนะครับ
โดยระบุว่า
ทีนี้สำหรับท่านสมาชิกนะ ที่
มีข้อมูลที่มาจากตำรวจและแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ที่ทำการผ่าชันสูตรซากศพนายณัฐพัฒน์มาทอง
ต้องการเป็นสมาชิกเนาะเริ่มต้นธุรกิจกับโสมแดงหรือว่าพอลิน่าเน็ตเวิร์ก 3,800 ก็คือ ชุดละนะหรือว่าเซตละ
อายุ ปีวัยรุ่นอยู่อยุธยา
1,900 คูณ 2 เป็น 1 ชุด
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในอำเภอเชียงใหม่
นะครับนะ 3,800 เลือกเลยนะครับว่าเอาเซตไหนคู่กับอันไหนก็ได้
เริ่มมาเป็นชี้แจงผลการตรวจสอบข้อเท็จจริง
บวกกับค่า member หรือว่าค่าสมาชิก
โดยระบุเบื้องต้น การเสียชีวิตของนายณัฐพัฒน์
นะ 107 บาท
เนื่องจาก
รวมแล้วนะเป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์แบบเริ่มต้นธุรกิจได้เลย
สัมผัสที่บริเวณข้อสมอง
work from home ได้เลย
ภายในเกือบทั้งหมด
3,907 บาทเท่านั้นครับ
เมื่อ
นะโอนตังมาได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าตังท่านจะสูญหายแล้วทำเป็นอาชีพ
เลือด เป็น
ครับเนาะหลายๆท่านก็โอนมากันหลายหมื่น
ในประเด็น
นะไม่ต้องกลัวมั่นใจได้สำหรับสมาชิก
ส่วนผลการประชุม
สำหรับท่านใหม่ๆก็อาจจะมีความกังวลนะไม่ต้องกังวลได้นะก็ต้องกังวลนะครับ
จึงจะประกาศ นาย กรณีคำสั่งไม่ฟ้องศาลอาญา
นะส่งบัตรมาด้วยนะขีดข้อมให้เรียบร้อยว่าสมัครสมแดงเท่านั้น
ที่นายปิยพันธ์ ประชาชน จนจบไต่สวน
นะสมัครพอลิน่าเท่านั้นแค่นี้ละพอแล้วครับแล้วก็ส่งหน้า book bank มาด้วย
โดยที่ประชุมได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมา 4 คนเพื่อจัดการ
เพราะว่าจะได้เวลามีคอมมิชชั่นนะมีโบนัสนะบริษัทจะโอนเข้าบัญชีที่ท่านส่งมา
สถานการณ์ส่วนใหญ่ ตำรวจหรือประชาชน ส่งข้อมูลมาได้โดยตรง
ให้บริษัทนะครับ ไม่เกิน 3 วันถึงครับ ทีนี้มาดูโปรโมชั่นตรงนี้สักนิดนึงเนาะเกี่ยวกับผมสรุปให้ฟังกันแล้วกัน ถ้าเอาเซต A 2 เซตนะก็เป็น 1 ชุดนี่ครับแบบนี้เลยนะหรือว่าเซต
นายกรัฐมนตรียืนยันครับว่าจะไม่ก้าวล่วง
B
ตรวจสอบ
นะรวมทั้งหมดเลยนะ 3,907 บาทนะครับ จะเลือกเซตไหนคู่กับอันไหนก็ได้นะเลือกได้เลยนะครับ ทีนี้ตอนนี้เท่าไหร่ละ
เพื่อ
สองทุ่ม 10 นาทีผมนัดเวลาเดิมนะ แข่งขันไลฟ์สดนะครับนะ นัดเวลาเดิมเลยก็คือ เท่าไหร่ครับนะสองทุ่มนะ15 นาทีนะนัดเวลาเดิมนะครับนะแล้วก็ขอขอบคุณผู้สปอนเซอร์หลักของเราในวันนี้นะท่านไดมอนด์ครองมาใจตรงนะขอให้ท่านและครอบครัวและทีมงานนะจงพบแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จนะอย่าเจ็บอย่าจนนะตลอดปีตลอดไปเลยนะครับ ท่านไดมอนด์ครับอ่ะทีนี้นัดไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะสองทุ่มนะ15ตรงเป๊ะเลยนะครับตอนนี้สองทุ่ม 1 นาทีแล้ว